ทำอะไรอยู่คะลูก
โอ้ป้อนนมดุงค่ะ
พ่อหนุ่มดวง มีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะลูก
อ้าวเคมูลค่ะอันนี้นะพิมพ์ไปเลือกเองมาจาก สิงคโปร์
อ๋อ ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย จากที่ไหนคะ
ซื้อมาจากสิงคโปร์ค่ะ
Toys R Us ค่ะคุณแม่แย่เล่นไม่ใช่พัสดุหรอก
ใช่
ก็คือเราซื้อมาจาก Toys R Us จากทริปล่าสุดที่ไปมามันคือเป็น
สกุตชี
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็น snow globe อะ
ไม่ใช่
เหมือนที่เวลาเราแบบพวกของที่ระลึก
ไปทำแหวนได้ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วที่มันมีแบบพวกรูปปั้นหรือพวกอะไรอยู่ข้างใน แล้วก็ทำเป็นมีแก้วครอบ แล้วก็มีวิ้งวิ้งอะ snow globe อะค่ะ เนี่ยอันนี้เราสามารถทำเองได้เลยนะ
ใช่
เราสามารถทำเองแต่เดี๋ยวออกมันคงออกมาเป็นอันจิ๋วๆอะค่ะ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราเปิดดูนะว่ามันทำแล้วเป็นยังไง
ง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ดูอันนี้ดูจากไปยืนดูวิดีโอที่เขาสาธิตการทำที่ที่ตรง
แล้วคุณแม่ก็ไปอ่านข้อมือเพิ่มมาด้วย
ใช่ดูเหมือนจะง่ายเนี่ยทำออกมาก็จะมีเป็นตัวเหล่านี้ค่ะ เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ อ่าน้องพิมแกะไหมอ่ะ
น้ำพิมพ์ซื้อมาฝากเจน่าอันหนึ่งด้วยค่ะ
จะมีเป็นเป็นตัวฐานนะคะ อันนี้ตัวฐานจะมีสามอัน คือเป็นเหมือนตะกร้ากรงนก แล้วก็เป็นแบบฐานที่มีขาเหมือนเก้าอี้นี่อะไรไม่รู้ ส่วนพวกนี้จะเป็นตัวที่จะอยู่ใน Snow Globe นะคะ ก็จะเป็น
อ้าวมีอีกอันหนึ่งค่ะ
เป็นนกเหรอคะ เป็นนกสองเป็นเป็ด
ชอ
แล้วก็อันนี้เป็นแมวค่ะ
ไหนเป็ดคะไหนเป็ด
เป็นแมวนี่เป็ดเหลืองๆ อันนี้แมว มีสามตัว
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวฝาปิด ฝาปิดค่ะ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สำหรับใช้ทำเป็นอุปกรณ์ สำคัญมากนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกลูก อันนี้อีกลูก เป็นพลาสติกครอบ พลาสติก เป็นพลาสติกสำหรับครอบ อย่างนี้ อ่า แล้วก็จะมีตัวอยู่ข้างในคิดว่านะคะ อ่ะแล้วน้ำมันล่ะคะ น้ำมันลูก
น้ำมันต้องเอาไปไปเอาที่ปั๊ม
ไม่ใช่ น้ำอะค่ะ หมายถึงน้ำที่จะใส่ลงไปในในใน
อ๋อ
Snow Globe
เด็กจิ๋วจัดการให้
เดี๋ยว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 น้องพิมพ์คะ เมื่อกี้คุณแม่เห็นมีคู่มือหนูไปไว้ไหนแล้วคะ
ทิ้งไปแล้วค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สำคัญมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนค่ะ จุดๆก็คือเอาน้ำเปล่าของที่บ้านเรา
ดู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 
จริงๆ เอาน้ำเปล่าธรรมดาของที่บ้านเราค่ะ
เขาเขียนว่าดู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 เดี๋ยวเหรอ
ขั้นตอนแรกนะคะเอาอย่าง
ดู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 
เอาอย่าง ไหนบอกใครจะไปหาน้ำให้แม่ไงคะ
ชิง
น้ำ น้ำจริงๆ อันนี้คืออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย
นะบอกว่าน้ำมันต้องไปเอาที่ปั๊ม
น้ำอ่ะน้ำ
อ๋อ โอเค
อ่ะน้ำ โอเค ขอบคุณนะคะ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ขอกินแก้วนึงค่ะ
เราแกะดูก่อนได้ไหมป๊า
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อน เดี๋ยวเผื่อมันเป็นพวกสารเคมีอันตราย มันคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวแม่ดูก่อนค่ะ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ มันคือ อ๋อ มันคือนี่ วิงวิงอ่ะ glitter แบบกากเพชรกากเพชรเอาไว้ใส่
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ใช่สารเคมีอ่ะ
เออเออเออโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องพิมเป็นคนทำนะคะ
เฮ้ยคนนนท์ไม่เกี่ยวกับแคมูล
อันนี้ของน้องดุงค่ะ น้องดุง
อืม
น้องดุงนั่งดูไปนะคะ อ่ะน้องพิมคะ แกะพลาสติกอันนี้ออกมาค่ะ
เรียบร้อย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เอานี่มาหงายในนี้ค่ะ อย่างนี้ อ่ะทำเลยค่ะ น้ำลงไปค่ะ
หนึ่งหยด
ไม่ใช่ ใส่จนเต็มอันเนี้ย ใส่น้ำลงไปจนเต็มค่ะ
แม่ค่อยๆ
ใส่ใส่สะบวมเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าน้ำหกมันจะหกมารอบๆนี้ ใส่วิ้งวิ้งอาจจะเอาสีอะไร มันเป็นเม็ดเม็ดเองต้องแกะทีละอันน่ะ อ๋อ เหมือนกับว่ามันใส่หลอดมาเลยอ่ะ นี่ไง เราหยิบออกมาแล้วมันเหมือนมีพลาสติกล้อมรอบมันอยู่อะค่ะป้า เห็นไหม
ขอลองสัมผัสได้ไหมคะ
เขาลองเอาแบมือมาค่ะ อย่างนี้ค่ะ เยอะลงไปเลยค่ะอ่ะใส่
อ๋อมันละลายเอง
มันละลายเองเขาแค่
น่าจะเป็นเหมือนแคปซูลยาอย่างงี้ใช่ไหมแค่มูล
ใช อ่ะใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าประมาณหนึ่งนาหนึ่งสองนาทีมันจะละลาย ระหว่างนี้เราจะเอาตัวตุ๊กตามาติดกับฐาน น้องพิมจะเอาตุ๊กตาไหนคู่กับฐานสีอะไรดีคะ ชมพูอ่ะโอเคได้ อ่ะ ต่อลงไปเลยค่ะ อ่ะเอาตัวไหนคะ เอาตัวไหนคะ อ่ะนกเหลือง อ่ะปิดเนี่ยไม่ไม่โนโนวิธีการก็คือคว่ำแล้วกดลงไปค่ะ
คว่ำ
คว่ำให้มันอยู่ในน้ำเลยค่ะ อ่า อย่างนี้ค่ะ มันก็จะหกอย่างนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว มันก็จะน้ำล้น น้ำมันก็จะล้นอยู่ในนี้ มันก็แค่กดลงไป
เฮ้ยได้แล้วค่ะคุณแม่
แค่นี้เองค่ะ
โอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อยค่ะ
อุ้ยเนี่ยมันก็มีเม็ดแคปซูลอยู่ในนกเลยอะป๊าป๊าค่ะ
จริงเหรอคะต้องแกะออกจริงเหรอคะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะละลายหมดไหมครับซูลยานะคะแคมูล
อืม อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่ง จะมีเม็ดนี้ยังละลายไม่หมดอยู่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
นี่น้องพิมพ์คะ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวเนี้ยไปใส่ลงในในเหล่านี้ จะเอาใส่อะไรดีคะ นกควรจะอยู่ที่ไหน ในกรง โอเค เราก็เอาวางอย่างนี้เลย นี่อ่ะพิมพ์โชว์ โอ้โห น่ารักไหมคะ
นี่ ต่อไปเอาเป็ดค่ะ
เป็ดหรือนกลูก
เป็ดค่ะ
เป็ดเนาะเป็ด อ่ะ อ่ะ เอา เอาลูกแก้วมาวางเลยค่ะ เดี๋ยวที่เขย่าอย่างยัง ยังไม่ค่อยออกเลยป้า เพราะว่ามันต้องรอแป๊บนึงให้มันละลายกัน
ใช่ เห็นสวยแล้วอ่ะเอาไปเลยไปว่าอันนี้
อันนี้ใส่ฐานไหนดีคะ ฐานนี้เนาะ อ่า สวยเลย สวยเลย
อันสุดท้ายค่ะ
ก็มี อุ้ย
อุ้ย <laughs>
น้องบิมคะ หนูกระดกแรงเกินค่ะ
รับทราบ
อ่า รู้เลยต้องไปหยิบผ้าคีริ้วไปหยิบมาเลยค่ะ อ่าเหลือฐานอีกอันหนึ่ง
ต่อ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 
<coughs> เป็นตะกร้า
โอ้พระเจ้า
ตะกร้าเศษแมว
สวย
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
แค่
อะไรของป้าคะเด็กจิ๋ว
ดูสิ อืม เรียงให้ป๊าดู
ไม่มีค่ะ
มันจะค่อยๆแตกตัวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะป๊าป๊าเนี่ย
ป้าของป้าค่ะ ของป้าค่ะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยป้าป้าแล้วพี่มีข่าวร้ายมาบอกค่ะ
อะไรคะ
อะไรคะ
อันเนี้ยไม่ใช่ของป้าป้าแล้วค่ะ
อ้าว
เป็นของน้องดุงแทน
อ้าว
ฮะเด็กจิ๋วจ๋า
แล้วอันนี้ยังเป็นยังเป็นของแม่อยู่หรือเปล่าคะ
อันนี้ของหนูนะ ใช่
เด็กจิ๋วนี่ใช้ตุ๊กตาลูกเทพไปคราวนี้
ไม่ใช่ถ้าเกิดตุ๊กตาลูกเทพมันต้องมีท้องข้างบนหัวอันนี้ตุ๊กตาน้องเด็กจิ๋วเองค่ะ
เอามาปิดคลิปก่อนค่ะเด็กจิ๋วไปไหนคะไปไปเล่นแล้วเหรอคะมาปิดคลิปก่อนนะเร็วเร็ว
อ่ามาปิดคลิปมาปิดคลิปแล้ว
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืม
อ่ะ
โอ้
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมโมโมทาโร่นะคะ